สวัสดีครับเพื่อนๆและแฟนๆนะครับ โอ้โหเราเห็นแค่นี้นะครับ ก็มีลุ้นแล้วนะครับว่าเกมนี้ต้องมันแน่ๆนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆนะครับ เข้าสู่เกม Dystopia The Crimson War นะครับ เป็นเกมแนวสงครามนะครับ Sci-fi ที่เล่นเป็นแบบบุคคลนะครับ แบบว่าเป็นบุคคลเดินนะครับ เขาเรียกว่าบุคคลที่หนึ่งนะครับ ตัวเกมนะครับจะมีรูปแบบมาจากซีรีส์ชื่อดังนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าซีรีส์เรื่องอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเคยอ่าน ก็อาจจะเคยคุ้นหน้าคุ้นตานะครับ ตอนนี้นะครับจะมีให้เลือกสองแบบนะครับ คือเป็นอาชีพก็ได้นะ จะเรียกอาชีพก็ได้นะ อาชีพแรกนะครับ คือเหมือนกับว่าเป็น Assassin นะครับ ก็คือเป็นสายแบบว่านักฆ่าอะไรประมาณนี้เนี่ยครับ แล้วก็สาย Blade นะครับ เป็นสายดาบ ซึ่งก็มีความสมดุลนะครับ ส่วนสายนี้จะเน้นที่ความแรงของ Critical นะครับ แล้วก็ความเร็วนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แต่อาชีพสุดท้ายนะครับ เราไม่สามารถเลือกได้ตอนนี้นะครับ เอาละ เดี๋ยวผมจะเล่น Assassin นะครับ เพราะว่ามันเร็ว ผมชอบใส่ความเร็วอยู่แล้วนะครับ โดยปกตินะครับ เอาละ เพื่อนๆก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าตัวเกมมันน่าเล่นขนาดไหนนะครับ เนื่องจากมันเป็นเกมไซไฟ โอ้โห ชื่อก็บอกเลยนะครับ ไซไฟแปลว่าเกมนะครับ มันจะมีความตื่นเต้นนะครับ ในเรื่องของรูปแบบเอฟเฟกต์แน่นอนนะครับ ซึ่งตัวเกมนะครับ เขายังไม่ได้นิยมกันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เป็นตัวทดสอบอยู่นะครับ ตอนนี้เขายังไม่ได้เปิดให้เป็นอย่างทางการนะครับ เขาเปิดเฉพาะ Android ด้วยนะ อ่า ชาวหุ่นมีกำลังใจขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ ผมบอกแล้วว่าซื้อ Android ดีที่สุดแล้ว ตอนนี้ Android กำลังมาแรงแซงทางโค้ง เราไม่ต้องสืบนะครับ เอฟเฟกต์นี่เทพโคตร อ่า ขอใช้คำนี้นะ เทพมาก ภาพนี่โคตรสวยเลยอะไม่รู้จะสวยไปไหนอะสวยมาก จนผมกลัวว่าเครื่องผมจะกระตุก อันนี้ผมขออนุญาตข้ามการทดสอบไปเลยนะครับ เพราะว่าผมดูเอ่อ teaser มาแล้วแล้วก็พออ่านระบบมาบ้างแล้วนะครับ ก็จะพอรู้บ้างนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะคล้ายเกมเอ่อตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นเกมเอ่อหุ่นยนต์สวอตนะครับ ที่ฟันมันชื่อเกมอะไรอินอินอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมเคย cast ไปแล้วนะ แต่ปรากฏว่าผมไปกดผิดไปลบนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผม cast ให้ใหม่นะครับเฮ้ย เสื้อผ้าหาย เฮ้ย ตอนแรกไม่เซ็กซี่ขนาดนี้นะจ๊ะน้อง ทำไมน้องมาเซ็กซี่อย่างนี้แล้ว ไอ้เอาอีกแล้ว อ๋อ ลืมไป ลืมไป เพื่อนๆบอกว่าพี่ครับ อย่าหื่นมากนะพี่ เดี๋ยวพี่ติดเรท เอาเลยครับ เดี๋ยวเรามาโชว์ skill กันดีกว่านะครับ ว่า skill มันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ skill แรกจูจูจูอุ้ย skill ที่สอง skill ที่สาม ไม่มีอะไรนะ เป็นโล่ป้องกันนะครับเสียฟัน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 โอ้โหโอ้โห เป็นแนวว่าอินแบบไฟเบอร์นะครับไซไซเบอร์นะครับ เป็นไฟเบอร์ซะงั้นอ้า อี พี หมด อี พี หมดโถเอ้ยป้องกัน ป้องกัน นี่ไงบล็อกทันนะครับโอ้โหเห็นเส้นเห็นเส้นทางนี่ยังไฮเทคเลยนะครับเป็นการบังคับก็โอเคนะครับไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายนะครับ นี่ไงโดนไปดิเออชู ชูชูกันไม่ทันทันแล้วโอ้โหโดนแล้วกันทันกันกันเอ้ยเจ้า เอ้ยกัน กัน โอ้ โหนี่เรียบร้อยนะครับเอ้ยชูฟังไป นี่ไงเรียบร้อยแต่ถ้าเล่นสายเบสนะครับก็จะได้ความแรงขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็ได้ความเร็วในระดับกลางนะครับทุกอย่างจะอยู่ในระดับกลางหมดเลย เฮ้ยพี่แบบนี้มันก็กลางไปหมดเลยดิใช่แล้วนะครับดูจากผู้หญิงนะครับค่อนข้างจะใส่กางเกงแบบกลางๆนะครับอ่าเห็นไหมไม่ได้หื่นเลย เล็กๆน้อยๆนะครับโหกางเกงนี่ อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยหยุดหยุดหยุดโอ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยไม่ได้แล้วโอ้ยโอ้ยพี่ขอโทษพี่ขอโทษโอ้ยพี่เกือบหลุดแล้วพี่เกือบหลุดกลับมาก่อนกลับมาก่อนอ๋อเมื่อกี้เห็นอะไรนะครับพี่ เมื่อกี้พี่เห็นอะไรครับโอ้พี่ไม่แน่ใจนะครับเออน้องน้องน้องครับน้องเมื่อกี้พี่เห็นอะไรอ่ะอ้าวเห็นอีกแล้ว สงสัยพี่จะตาฝาดนะ เออเพื่อนๆครับแฟนๆครับ ผู้หญิงมันถอดเสื้อผ้าหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะ เออมันถอดเสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าให้เขานะครับอ่าเนี่ยแหละเนี่ยแหละ หายแล้วหายแล้วอ่าอย่างนี้ค่อยดีขึ้นหน่อยนะครับ โอ้โหตัวเกมค่อนข้างจะ ภาพนี้ใช้ได้เลยนะสวยมากเลยนะครับทำออกมาได้ดี เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูด่านสองกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอ้โหตัวเกมนี่เรียกได้ว่าเด็ดมากนะครับ เข้าเกมโหลดทีนะครับเข้าไปโหลดทีเข้าไปโหลดทีนะครับเนื่องจากข้อมูลค่อนข้างจะเยอะนะครับต้องทำใจนิดนึงนะครับเพื่อนๆแล้วก็แฟนๆนะครับ เอาผมเอาเป็นว่าต่อไปนี้นะครับผมจะเรียกแฟนๆนะครับและอย่าลืมนะครับผมชื่อเฟรมนะครับจำไว้ด้วยนะครับไปที่ไหนนะครับเจอผมเรียกเฟรมนะครับพี่เฟรมอ่า เรียกพี่เฟรมนะครับ ช่องผมคือ F Right Gaming นะครับย่อมาจาก F หมายถึงเฟรมนะครับ F F Right นะครับ Right หมายถึงชีวิตนะครับเกมก็คือหมายถึงเกมที่ผมเล่นนะครับคือการเล่นเกมนะครับมันไม่ใช่ชีวิตอย่างเดียวนะครับมันคือความสนุกในชีวิตนะครับประมาณนั้นนะครับ แต่ความสนุกนะครับย่อมมีกรอบและมีขอบเขตใช่ไหมครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ระบบ auto ของเขานะครับว่า เอ ไอ จะเล่นให้เราได้ดีขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเรามาชมกัน โอ้โหเล่นได้ดีกว่าผมอีกเลยเนี่ย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นถ้าเล่นได้ดีกว่าผมนี่สงสัยผมไม่ต้องเล่นแล้วให้ เอ ไอ มันเล่น อ่าอ่าอ่าไม่ข้ามนะครับถ้าข้ามเสียตังค์ โอ้โหมันโหดมากเลยข้ามเสียตังค์นะครับ เอาเป็นว่าผมจะไม่ข้ามนะครับ โอ้โห บู๊มันมากนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เจอบอสแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาเจอบอสนะครับ เอาละ บอสนี่ก็จะออกแนวซอมบี้นิดๆนะครับ โอ้โห เรียบร้อยเลยนะครับ ก็สามารถปราบ สำเร็จแล้วนะครับ เราสามารถปราบบอส
This battle is won.
ได้นะครับ อ่า จบแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปรอโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ อ่า โอเคครับ แล้วเราก็มาดูนะครับในเรื่องของการเลือกเสื้อผ้านะครับ จัดเจนให้เรียบร้อย เออ ใส่ทรงใส่เสื้ออะไรให้เรียบร้อยนะครับ มันก็ได้ดูดีนิดนึง แหม มาถึงถอดเสื้อผมตกใจเลย เฮ้ย ถอดเสื้อทำไมเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่แล้ว ถอดเสื้อมาก็ตกใจเลยดิ โอ้โห นึกว่าแก้ผ้าโชว์ซะงั้นเลย เอาละครับ เอาเป็นว่าผมทดสอบให้ดูเท่านี้ก่อนละกันนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นดูนะครับ อืม ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าที่จริงผมไม่ได้ ไม่ได้ จริงๆผมก็อยากเล่นนานๆนะครับ แต่ว่าปัญหาคือ คือเกมมันรอเยอะมากนะครับ ผมก็อยากแนะนำเกมดีๆนะครับ คือเกมที่ผมจะเล่นยาวๆนะครับ ผมคิดไว้เลยนะฮะ ก็คือเกม เอ่อ King of King of League เออ จำชื่อได้แล้วครับ King of League นะครับ เกมที่ผมจะ ตอนนั้นผมก็บอก Legend สรุปจะเอาชื่ออะไร League League หรือ Legend นะ Legend มั้ง เออ King of Legend นะครับ ผมจะเอา King of Legend อ่า โอเค King of Legend นะ <laughs> ลืมตลอดเลยสับสนนะครับ เกมมันเยอะมาก ผมแคสเกมจนมึนเลยเนี่ย ชื่อบางที เดี๋ยวก็ League เดี๋ยวก็ Legend นะ มันชื่อมันคล้ายๆกันหมดเลยนะ ก็เลยนึกไม่ค่อยออกนะครับ เอาจริงๆนะ เกมมันชื่อคล้ายๆกันหมดเลยอะ ผมก็เลยสับสนไปหมดละ ก็เอาเป็นว่าถ้าเกมนั้นมานะครับ ผมก็จะแคสยาวๆเลยเกมนั้นนะ รับรองทำภาคต่อเรื่อยๆนะครับ สักอาจจะสักประมาณสักสิบคลิปนะครับ แล้วก็จะหยุดนะครับ แล้วก็ไปหาเกมอื่นๆต่อนะครับ ผมก็จะคือผมเป็นจริงๆอ่ะผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเกมแบบยึดติดกับเกมใดเกมหนึ่งนานๆนะครับ ก็คือจะเล่นแบบเกมหนึ่งนะครับ พอรู้สึกว่าสนุกสุดๆแล้วอ่ะแล้วก็เปลี่ยนเกมนะครับ ก็ ผมธีมของผมนะครับ ในช่องก็คือจะทำสองแบบ ก็คือจะทำแบบที่แบบ เกมเกี่ยวกับ ต่อสู้แบบนี้แหละ ทำทุกแนวแหละ ผมอยากให้ได้ครบทุกรสนะครับ จริงๆอ่ะผมอยากให้เพื่อนๆนะครับ ดูทุกเกมที่ผมทำนะครับ ดูเยอะๆเลย จริงๆนะ ทุกเกมผมตามตั้งใจทำนะครับ ตั้งใจหาบางเกมนะ เป็นเกมเล็กๆ แต่สนุกนะ บอกไว้เลย
This battle is won.
อ่า จบแล้วครับผม โอเคครับ เอาละวันนี้นะครับเราก็จบ ฉากไปหนึ่งจบฉากหนึ่งไปแล้วจบฉากไปหนึ่งเอ๊ะอะไรกันเนี่ยเอาละครับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็อยากฝากเพื่อนๆไว้สำหรับเกมที่มีธีมที่ดูโอ้โหสวยงามนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์ที่เขาเรียกว่าเป็นธีมแบบไซไฟนะครับตามชื่อเลย นะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยเรียกได้ว่าทำภาพออกมาค่อนข้างสวยงามนะครับ ดูครับดูครับสวยงามมากๆนะครับโอ้ซูมได้ด้วยโอ้โหชอบ ฟึบชอบฉากนี้สุดๆเลยนะครับไม่เว้นนะครับแม้แต่ไซบอร์ก ไม่ใช่ละพี่ผมไปแล้วนะครับผมอย่าลืมนะครับเพื่อนๆคนไหนชอบนะครับแฟนๆกดไลค์ผมนะครับถล่มเลยเอาสักร้อยล้านโอ้โหเยอะเกินเยอะเกินเอาแค่ร้อยไลค์อุ้ยน้อยไปพันไลค์ก็ได้อุ้ยน้อยไปหมื่นไลค์ก็ได้นะครับโอ้โห แล้วอย่าลืมนะครับ like and share Subscribe ผมด้วยนะครับและเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ